พระคาถาโบราณ พระคาถาเนาวหรคุณ อะ สัง วิ สุ โล ปุ สะ พุ ภะ พระอิติปิโสเนาวหรคุณมี อุปเท แลพิธี ทั้งเก้าบทท่านกล่าวมา เสกใช้ได้มากมาย เลิศเหลือหลาย จะพรรณนา ลงตะกรุด แลลงผ้า ทั้งเสกแป้ง แลทำผล ใช้ได้ มากอนันต์ ลงเลขยันต์ทางอยู่คง ตามเจตนาจง ระลึกตั้ง ภาวนา นับถือมั่น กันได้ สมดัง ปรารถนา ขอกล่าวพรรณนาแต่ย่อๆพอสมควร หนึ่งอยู่คงกระพันอาวุธสัพพระทั้งมวล เขี้ยวงาทุกกระบวน อสรพิษต่างๆพรัน พูดผีปีศาจร้าย มิก้ำกลายทุกสิ่งอัน คุณคน คุณไสยสัตว์ โรคภัยมีมิได้ผ่าน เสกน้ำ ทำน้ำมนต์ ประเสริฐล้น มหาศาล ขับไล่พูดผีพาน ลมเพ ลมพัด เป็นสัจจังท่องมนต์ บ่นอย่างย่อ น้อยๆพอจะเสกขลัง เริ่มต้นแต่ อะ สัง วิ สุ โล ปุ สะ พุ ภะ อือ